I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนั้นก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมกิเลนนะครับนะอ่ะโอเคไปไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับในทุน สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนอ่ะไปก็ขอซื้อไปเบสสิบแล้วกันนะครับนะเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโอเคมาอีกตัวไม่เลย scatter นะครับขอใครที่อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับนะก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อโอ้โหได้เต้คูณหนึ่งเองนะฮะ <laughs> คูณน้อยไปนะครับต้องเป็นสิบหมุนแล้วก็คูณสามนะถึงจะสวยนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับมาดูกันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะอ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้ได้หมุนแถมมาสองหมุนนะครับสวยงามนะครับโอ้โหเออสวยงามครับผมโหไหลรัวๆนะครับจังหวะนี้เก้าร้อยนะครับโอเคเอาเรื่องนะครับผมก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อเออวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคออ่ะไหลไปนะครับปล่อยให้มันไหลออกมาธรรมชาติไปเลยนะแต่มันช้าเกินนะครับขออนุญาตกดหยุดเลยแล้วกันนี่อย่างวะ <laughs> นี่อย่างวะเอออ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้ก็คูณสิบเจ็ดไปแล้วนะครับเหลืออีกหกหมุนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สองร้อยสี่นะครับสองศูนย์สี่นะครับนะเอาโอเคไปดูกันต่อนะครับอีกห้าหมุนนะ โอ้โห เออสวยพี่สวย สวยพี่สวยนะครับจังหวะนี้เป็นวายต่อนะครับมับก็ไปอะไรต่อ เออเต็มคาราเบลนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าอีกแล้วนะ ดูดอกนี้สวยพี่สวยนะครับ อะไรจะต่อไหมเอ่ยถุงถุง ถ้าถุงมาช่องหนึ่งนี่เต็มเลยนะบอกก่อน โอ้โห ถุงไม่มานะครับ แต่ถิงมา อ่ะโอเคไหลระยาวนะครับไหลยาวๆนะครับผม ก็อยากจะซื้อแก้ไม้เดียวนะตรงๆไม้นี้นะ มาถึงก็แตกเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้ตัวแถมมาอีกหนึ่งหมุนนะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ สุดเกิน อ่ะโอเคนะครับเหลืออีกสองหมุนนะครับคูณสามสิบสามไปแล้วนะโอ้โหไหลอย่างรัวๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็จบกันมาที่สิบห้าหมุนนะครับแล้วก็จบกันมาที่เท่าไหร่สิบห้าหมุน สามพันหนึ่ง หวานเจี๊ยบนะครับเนาะเออ โหไม่อยากจะไปต่อเลยไว้เสียดาย <laughs> อ่ะขอสามอีกไม้เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ไม้นี้จะได้อีกขออนุญาตหนีแล้วกันนะครับ รอบนี้ได้มาสี่ scatter นะครับ คูณคูณ โอ้โหแปดหมุนคูณสาม อ่ะโอเคนะครับได้มาแปดหมุนนะครับเริ่มต้นไปที่คูณสามนะครับ โอ้เอาเรื่อง โอ้ my god นะครับ <laughs> โอ้ ไม่น่าเลยนะครับผมว่าวรัวๆนะครับ โอ้ ว่าแล้วไม่น่าจะไปต่อเมื่อกี้อ่ะ คือไม่อยากจะไปต่อเลยเมื่อกี้กลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปนะ อุ้ยมีแถมมาไว้เฮ้ยแต่คูณเอาเรื่องอยู่นะคูณสามนะครับต้องเน้นเน้น combo หน่อยนะ ถ้า combo ขยันก็มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์แตกได้นี่ดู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 แถมมาอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โหไม่มี combo เลยนะครับนะ ถ้าตัวแถมมาอย่างนี้แล้วก็ combo ขยันนะมีสิทธิ์นะ นี่นี่เป็นไง แถมมาเพื่อบักเขืออะไรวะเนี่ย โอ้โห เออ มีแถมมาอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้คูณสิบไปแล้วนะฮะ โอ้โห มันไม่คอมโบต่ออ่ะทุกคน ไม่ไหลเลยนะ น่าจะไม่รอดอ่ะไม้นี้ อุ้ย โอ้ย สวยงาม เป็นวายนะครับ อะไรจะต่อ มีต่อแน่นอน มาบก็ให้ เป็นไงล่ะ คูณเท่าไหร่ขยับไป เอาเรื่องนะครับ ผมรอดเฉยดู เฮ้อ รอดเฉยนะครับนะคนจะ เฮ้ย คนจะรวยช่วยไม่ได้นะบอกก่อน อ่ะ เป็นไงล่ะ รอดเฉยนะครับ super mega เป็นไง เอาเรื่องนะครับ โอเค ดูเดี๋ยวละดอก หมาบก็ให้นะครับ สวยงามนะครับผมเฮ้ยสิบอี <laughs> มาได้บรือนี้ โอ้โห แต่ละดอกเป็นไง <laughs> เออ โอ้ ซื้อไปแค่ร้อยห้าสิบนะครับ สุดไม่สุด โอ้ย ว่าเจี๊ยบนะครับนะ เมื่อกี้เป็นตัวอักษรนะใช่ปะ เป็นตัว เอ หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ลืม แต่ก็ถือว่ามาโคตรจัดนะครับเป็นไง โอ้โห คูณเยอะด้วยนะครับ ประเด็น อ่ะ โอเค รู้เรื่องนะครับ ก็จบ คลิปนี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่เลย ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ จบ เอ่อ free spin รอบนี้นะ <laughs> มีแถมมาอีกไหม โอเค เฮ้ย โอ้โห โหดจริง ยอมรับเลย โอ้ย โอเคนะครับ ห้าพันกว่า หวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่นก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะ โอ้โห รอดหลุดวิดนะครับ มาแบบงงๆนะฮะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่นะฮะ คลิปวิดีโอหน้าเด้อ บ๊ายบายครับผมมาจุกรู้หวานเจี๊ยบ เออ